สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเปียกข้าวปุ้นบายกระฉ่อนในหมู่ของกระฉ่อนพระเครื่องนะครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมพาท่านผู้ชมมายืนอยู่ที่นี่เลยนะครับผมศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับซึ่งตรงนี้ก็ตั้งอยู่ที่หน้าบริษัทกะฉ่อนดอทคอมนะครับท่านผู้ชมครับที่มาที่ไปนะครับผมท่านผู้ชมต้องเรียนถามนะครับคุณกุ้งท่าพระจันทร์นะครับผมอ่ะสวัสดีครับพี่กุ้งครับ
สวัสดีครับเปียก
ครับพี่กุ้งครับนี่คือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณ
ครับผม
สวยงามมากกุ้งใช้อะไรประดิษฐ์ก่อสร้างครับพี่ถึงได้สวยงามขนาดนี้
อ๋อสร้างด้วยไม้สักทองครับสี่เหลี่ยมลูกฟัก ครับ
ไม้สักทองโอ้โหพี่ไม้สักนี่ก็ขึ้นชื่อว่ามีราคาเหมือนกันนะ
ครับผม ครับผม
ทำไมต้องลงทุนขนาดนี้ครับพี่
อ๋อเพื่อเทิดพระเกียรติองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชของชาววัดอรุณครับ
หมายว่าเรื่องเงินเรื่องทองนี่ไม่สำคัญ
ครับผม
นะเราสร้างด้วยใจว่างั้นเถอะ
ครับผม
อ๋อซึ่งสร้างโดยนายห้างวิทย์วัดอรุณและเฮียโตวัดอรุณ
ครับผม
อ่าแล้วสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรครับ
อ๋อสร้างให้ประชาชนครับของชาววัดอรุณนะครับ
ครับ
และประชาชนทั่วประเทศไทยได้กราบไหว้กันครับผม
อืมทุกคนชาววัดอรุณ
ครับ
ไม่ว่าเป็นใครก็แล้วแต่เขตใกล้เคียง
ครับผม
ผ่านไปผ่านมาอยากจะสักการะกราบไหว้บูชาก็ได้หมด
ครับ ได้ครับครับผม
อืมสุดยอดมากอันนี้ก็คือยังเสร็จเสร็จหรือยังครับพี่
ยังครับยังอยู่มา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะทำต่อไปอีกครับจนเสร็จรอองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับของชาววัดอรุณรูปหล่อท่านนะครับ
ครับ
กำลังตกแต่งอยู่ครับผม
อืมซึ่งรูปของพระองค์ท่านก็จะอยู่ตรงนี้เลย
ครับผม
ได้ข่าวว่าประดับประดาตกแต่งอย่างสวยงาม
ครับผม
และฉากนี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์
ใช่ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดนะครับผมในการสร้างศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณได้อย่างต่อเนื่องนะครับและท่านผู้ชมก็ยังสามารถติดตามนะครับการแจกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับผมที่ทางในห้างวิทย์วรุณและเฮียโตวัดอรุณสร้างขึ้นมานะครับผมเพื่อเป็นของขวัญมอบให้กับทุกๆท่านที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจะได้มีสิ่งดีๆไว้ห้อยบูชาซึ่งส่วนหนึ่งนั้นเราก็ทำการแจกไปแล้ว
ครับ
ในงานวันปลุกเสกนะครับผม
ครับผม
และก็ยังมีการแจกเรื่อยๆนะครับซึ่งเราจะแจกตลอดสี่วาระตลอดปีนี้นะครับก็ท่านผู้ชมก็สามารถติดตามได้ทาง
ครับผม
ดับเบิลยู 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 ดอท กะฉ่อนดอทคอม นะครับโซเชียลแคมก็กะฉ่อนดอทคอม ทาง YouTube ครับที่ค่ายเพลง กะฉ่อนดอทคอม นะครับและทาง Facebook ของเราที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ดและตอนนี้มีผู้ชมชมมากกว่าล้านนะครับท่านผู้ชมกะฉ่อนคลิปเด็ดของเราสุดยอดจริงๆเอาละครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่กุ้งท่าพระจันทร์มากนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ